พระสมเด็จปกโพปี2514นะครับของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง อำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเป็น เนื้อลายครับนี่ ค่อนข้างจะนิยมนะครับ ลักษณะพระด้านหน้าครับก็เป็นพิมพ์ปกโพครับ วิธีสังเกตพระนะครับนี่ก็จะมีเส้นคมๆครับติดตามซุ้มนะครับ ทั่วทั้งซุ้มนะครับนี่ ส่วนในองค์พระนะครับนี่ก็จะมีชิ้นทองครับติดอยู่ตรงนี้1จุดครับแล้วก็ ตรงบริเวณเข่าด้านขวาอีก1จุดนะครับ ขอบพระก็จะมีรอยตัดนะครับทั้ง4ด้านนะครับ นี่ส่วนด้านหลังก็เป็นรูปเหมือนนะครับหันข้างนะครับแล้วก็อักขระยันพุทธซ้อนครับ ยันพวกนี้ต้องติดลึกคมชัดนะครับนี่เห็นไหมครับมีมิตินะครับนี่ถ้าตื้นถ้าเบลอนะครับวางได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะพระ ด้านในกันดีกว่าครับนี่ไปดู เศียรพระก่อนดีกว่าครับนี่คมๆนะครับนี่รอยนูนมีมิตินะครับนี่ การโพใบโพนะครับต้องติดคมชัดนะครับนี่แบบนี้นะครับนี่ นี่ครับ บริเวณเข่าด้านขวาที่ผมบอกเอาไว้ครับจะมีชิ้นทองครับติดอยู่ใน องค์พระนะครับนี่ฝังแบบในเนื้อพระแบบนี้เลยนะครับนี่แล้วก็มาดูนะครับ ใต้ฐานด้านล่างตรงนี้ครับนี่ ก็จะมีชิ้นทองอีก1ชิ้นเหมือนกันนะครับนี่ เส้นขอบซุ้มนะครับมาดูนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ตะแคงให้ดูครับ ติดชัดแบบคมๆแบบนี้เลยนะครับนี่ดูนะครับนี่แล้วก็ เส้นบังคับพิมพ์ตามซุ้มครับ จะต้องติด เห็นชัดเจนนะครับแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับนี่ แล้วก็ดูด้านล่างครับนี่เป็นเส้นคมๆนะครับ วิ่งอยู่ด้านบนนะครับนี่ มาดูด้านล่างนะครับนี่ด้านล่างก็จะเป็นขอบรอยเดือยนะครับนี่ตรงกลางแบบนี้นะครับนี่ขอบตัดขององค์พระนะครับดูด้านบนก่อนครับ ด้านบนก็เป็นเหมือนรอยเดือยเหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้นะครับนี่ ด้านข้างครับ ก็จะเป็นรอยตัดของบล็อกนะครับนี่ สวยๆคมๆเลยครับนี่อีกหนึ่งข้างนะครับ นี่ มาดูด้านหลังนะครับนี่ใบหน้าของหลวงพ่อครับติดคมชัดนะครับนี่ มีมิตินะครับ หูครับนี่คมติดชัดนะครับนี่ร่องยันพุทธซ้อนนะครับ ผิวพระต้องตึงนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ตึงทั้งองค์นะครับ ดูนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ